ตัวเมียเหรอคะ
จับได้จับได้ไอ้ตัวนี้เชื่อง
ขอตัวนี้เชื่อ โอ้โห
ที่เราจะรอดไม่ต้องไอ้ตัวนี้เชื่อง
ขอตัวนี้เชื่อ โอ้โห
ที่เราจะรอด
ชื่อหวานเหรอ
ขี้งอนอย่าขี้งอน กินแล้วก็จับมือก็ด้วย
โอ้ จับมือหน่อยได้ไหม
จับมือก่อน
โอ้
โอเค
เฮ้ยปล่อยปล่อย
กินเข้าไป
thank you
กินครับกินครับไม่ต้องขี้งอน
กินไปกินไปอ๋อขี้งอนเหรอคะ
นะ
ขี้งอนเหรอคะเนี่ย
นอน
เดี๋ยว
เนี่ยอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียเดี๋ยวให้เข็มนะ
พี่ปอนให้หน่อย
หวาน
ฮะ
หวาน
อ่า
จับมืออีกทีได้ไหม ขอบคุณครับ ชื่อหวาน อายุเยอะแล้วด้วยโอ้แต่หนูเป็นมิตรได้ไหม เป็นมิตรอยู่เนาะ
ดัง ดูมันเยอะ